สวัสดีครับ คลิปนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่ประเทศไต้หวันครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 4นะครับ ไฟล์ของเราจะอยู่ที่ 6:30ครับ เราจะนั่ง CX นะครับ Cathay Pacific จะนั่งไปที่ฮ่องกงก่อนครับ 6:30ถึงฮ่องกงก็ประมาณ 10:30ครับ CX 616แล้วก็จะอยู่ฮ่องกงประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเครื่องไปไทเปครับ จะเป็นไฟล์ CX 420นะครับ ขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่งถึงไทเปประมาณบ่ายสามครึ่งครับ แล้วไปเจอกันอีกทีที่ไทเปประเทศไต้หวันครับ ทริปนี้จะเป็นทริปไทเปนะครับ แล้วก็จะไปไถจงอาลีซานด้วยครับ เป็นทริปไต้หวัน 8 วัน 7 คืนครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วครับ เราก็กำลังเดินไป gate นะครับ G4 ทริปนี้เราจะโดยสารโดยสายการบิน Cathay ครับ จะไปแวะที่ในส่วนของฮ่องกงก่อนนะครับ บินไปฮ่องกงก็ 3 ชั่วโมงครับ CX 616 ออกจากกรุงเทพ Suvarnabhumi ก็ 6:30ไปถึงนู่นประมาณ 10:30ครับ ที่นู่นจะเร็วกว่าบ้านเรา 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนั้น 3 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นก็จะบินไปไทเปประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงไทเปก็จะประมาณบ่ายสามโมงครึ่งครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม BenYot ด้วยนะครับ โอเค
Of emergency, escape path lighting switches on automatically to guide you to the exits.
ในส่วนของที่นั่งก็จะเป็น 242 นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอให้ครับกับหน้าจอก็จะมีทั้งหนังครับ มีทีวี รวมถึงมีเพลงด้วยครับ มีเกมด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถใช้ USB มาเสียบได้ครับ แล้วก็มีผ้าห่มให้นะครับ นี่ครับเราอาหารก็กำลังเสิร์ฟเลยครับ นั่งก็โอเคนะครับ กว้างอยู่ครับ แล้วก็มีหูฟังให้ด้วยครับ ในส่วนของอาหารนะครับ ก็จะมีผัดหมี่กับไส้กรอกไข่เจียวครับเราเลือกว่าเป็นผัดหมี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮ่องกงแล้วนะครับ มา transfer เครื่องครับ รอประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ flight ของเราอีกทีจะเป็น CX 0420 เวลาบ่ายโมงครึ่งครับ ซึ่งตอนนี้เวลาที่ฮ่องกงประมาณ 10:15 นะครับ ก็รออีกประมาณ 3 ชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เถาหยวนไทเปนะครับ พามาดูห้องน้ำที่ฮ่องกงนะครับทันสมัยอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสบู่ครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำล้างมือล้างเสร็จก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเป่าแห้งครับ transfer นั้นก็จะต้องมาตรวจตรงนี้ทีนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อน้ำมาก็ต้องทานให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับต้องมาตรวจตรงนี้จังหวะหนึ่งครับ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่งครับ พอตรวจเสร็จปุ๊บก็จะมาจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นดิวตี้ฟรีครับ ตรงนี้ก็มีให้ช็อปเยอะเลยครับ มีพวกแบรนด์เนมมี เยอะครับ มีนะครับ เครื่องสำอางน้ำหอมมีเต็มเลยครับ อยู่ถัดจากจุดที่ตรวจนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเครื่องแล้วนะครับ CX 420 ครับ เดี๋ยวไปไทเปนะครับ สนามบินเถาหยวนครับ เครื่องจากฮ่องกงไปไทเปก็จะเป็นแบบ 33 นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอเหมือนเดิมครับ ที่นั่งนั้นจะแคบกว่าหน่อยนะครับ เครื่องนั้นลำเล็กครับ เล็กกว่าที่ตอนมาจาก Suvarnabhumi ครับ อันนี้เป็นในส่วนของอาหารนะครับ ก็จะเป็นเซตเล็กๆครับ มีน้ำดื่มให้ช้อนส้อมแล้วก็อาหารครับ เป็นข้าวมีพวกบรอกโคลีแครอทครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนไก่ครับ เป็นเซตเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ประเทศไต้หวันกันแล้วนะครับ เวลาประมาณ 3:30 ครับ ก็เมื่อสักครู่ก็บินจากฮ่องกงมานะครับ CX 420 ครับ แล้วก็มาลงที่สนามบินเถาหยวนไต้หวันครับ ทริปนี้เราจะมาเที่ยวไต้หวันกันทั้งหมด 8 วัน 7 คืนนะครับ เราจะไปไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ เมื่อออกมาแล้วจุดแรกเลยนะครับ นี่ครับซ้ายมือของเราครับ สีส้มๆ ก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Doll นะครับ ไต้หวัน Lucky Land ครับ ก็จะมาต่อแถวกันครับ ตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ นี่ครับโหแถวยาวไปถึงนู่นเลยครับ เดี๋ยวเราต่อคิวกันก่อนครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้เดี๋ยวก็จะไปหยิบในส่วนของซิมการ์ดด้วยนะครับ นี่ครับต่อกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามากด Lucky Land กันนะครับ นี่ครับ เลือกก่อนนะครับ ภาษา นะครับแล้วก็ start ครับ แล้วก็สแกนตัว QR code นะครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นหน้าจอนี้ครับ สีเขียวแปลว่าได้ไหมครับ ไม่ได้ครับวันนี้ ช่วงนี้นั้นจะมีคนหนึ่ง2 QR code นะครับถ้าเคยลงทะเบียนแล้ว QR code แรกเราไม่ได้เดี๋ยวเรา เอา QR code ที่เป็น revisit ครับ ได้ไหมครับรอดูครับสีแดง เมื่อกี้สีเขียวไม่ได้สีแดงน่าจะได้ครับ นี่ครับได้แล้วครับ ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีอีกนะครับ ท้าไปต่อคิวนู้นเลย ต่อคิวนู้นเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่ครับสีแดงได้นะครับได้2อันครับ ไปครับเดี๋ยวไปแลกรางวัลกันครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่ง MRT นะครับนี่ครับก็ออกมาเลี้ยวซ้ายเดินมาสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีครับเดี๋ยวก็จะไปขึ้น MRT ซึ่งเราซื้อตั๋วไว้แล้วนะครับถ้าไม่ซื้อก็สามารถใช้พวก Easy Card แตะได้ครับก็เที่ยว150ดอลลาร์ไต้หวันนะครับก็ประมาณ150บาทครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ เมื่อสักครู่เราก็แลกซิมการ์ดมาเรียบร้อยนะครับก็เดินออกมาก็มีจุดที่แลกรับอยู่ครับขึ้นอยู่กับว่าซื้อของยี่ห้อไหนมาครับ ก็จะมีจุดแลกรับอยู่แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปกันที่ตัว MRT นะครับ ตัวซิมก็จะมีหลายยี่ห้อเลยครับ ซื้อมาก็จะเป็นแบบ10วันนะครับจะเป็นซิมเลยก็จะ unlimit ครับจะนับเป็นวันแทนไม่จำกัดจำนวน Data ก็ใช้แชร์ได้ครับจะคุ้มกว่าครับถ้ามาหลายวัน10วันที่ซื้อไปก็ตกประมาณ300กว่าบาท400เองครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เราเดินไป MRT ครับ MRT นั้นเราก็ซื้อแบบว่าไปกลับนะครับ ไปกลับแล้วก็จะมีในส่วนของ MRT ด้วยนะครับ MRT 72 ชั่วโมงครับก็จะขายเป็นแพ็กเกจเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราลงลิฟต์ไปกันครับ Go to
No SIM card.
no same
Oh, same card, yes, same card to come back.
card. Yes. Okay.
Then this one is Taipei Metro for 72 hours.
Okay.
You need to use this one from the first time you tap the 72 hours.
Okay. Okay.
Sorry. Thank you.
Okay. It will count when I go in the first time. It will count for the first time I go in.
Yes,
Okay. Okay.
72 hours.
Thank you.
Thank you.
เราก็แลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ในส่วนของบัตรนะครับ3ใบครับ นี่ครับ แล้วก็แลกตรงจุดนี้เลยนะครับ เดินมาลงลิฟต์ครับ แล้วก็เดินตรงมาเลยครับ ตรงนี้เราก็จะแลกเป็นไทเป Metro นะครับ นี่ครับ จุดแรกนะครับ ไทเป Metro แล้วก็จะมีเป็นเถาหยวน Metro ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบัตรไปกลับเลยนะครับ ก็จะใช้บัตรเดียวกันครับ ส่วนไทเป Metro นั้นจะเป็น 72 ชั่วโมงครับ ก็จะเริ่มต้นนับเวลานะครับ ตั้งแต่เราแตะเข้าไปครั้งแรกครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นในส่วนของเถาหยวน Metro นะครับ ไปกันที่ไทเป Main Station ครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นในส่วนของพวก Easy Card แตะได้ด้วยนะครับวีซ่าก็แตะได้ครับ 150 บาทครับต่อขาครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันครับ ในส่วนของรถไฟนั้นก็จะมี2อย่างนะครับ มีสีฟ้ากับสีม่วงครับ ตัวสีม่วงก็จะเร็วกว่าครับ จะไม่ได้แวะทุกสถานีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งสีม่วงไปกันครับ ลงมาแล้วให้เราไปฝั่งไทเปนะครับ จะมี2ฝั่งครับ จงลี่กับไทเป ให้เราไปฝั่งไทเปครับ ไทเป Main นะครับ ซึ่งตัวรถไฟก็จะมีนี่ครับ มี2สายนะครับ สีม่วงกับสีน้ำเงินครับ ไปตรงนู้นก็ได้ ตรงนั้นมีที่นั่ง ตัวสีม่วงก็จะเป็น Express Train นะครับ ก็จะเร็วกว่าครับ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินนั้นก็จะเป็น Commuter ครับ ก็จะแวะหลายสถานีหน่อยครับ เดี๋ยวเราดูเวลากันครับ วันนี้เรามาเป็นวันพฤหัสนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3:25ครับ นี่ครับ ก็จะมีเป็นรอบ 28 นะครับ 15:28 ครับ ให้ดูสีม่วงครับ จะออก 13 28 43 58 นะครับ ถ้าส่วนของ Commuter ก็จะออกเป็นสีดำนี่ครับ ตัวสีม่วงก็จะ จาก airport นี่ครับ ก็จะไปถึงไทเป Main เลยครับ ก็จะแวะแค่1 A8 A3 A1 นะครับ ก็จะแวะแค่3ป้ายครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น Commuter นะครับ สีฟ้าครับ สีฟ้านี้ก็จะแวะหลายสถานีครับ เดี๋ยวเราจะไม่นั่งอันนี้นะครับ เราจะนั่งเป็นในส่วนของสีม่วงครับ รถก็มาแล้วนะครับ Commuter นี่ครับ โหวันนี้คนเยอะเลยครับ ที่นั่งไม่น่ามีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ เรามาถึงแล้วนะครับที่ไทเป Main Station ครับ เดี๋ยวเราจะไปสายสีน้ำเงินครับ ปันหนานไลน์นะครับ ไปลงที่จงเสี่ยวซินเซิงครับ ซึ่งโรงแรมของเราจะพักกันที่ KDM นะครับ จะอยู่ตรง BTS Metro ตรงนั้นเลยครับ ก็สามารถออกจากตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น Metro ได้เลยนะครับ สายสีน้ำเงินครับ ตรงไทเป Main นะครับนี่ครับก็จะมีเป็นตู้ล็อกเกอร์ให้ฝากของได้ด้วยครับ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ ก็จะใช้เป็นหยอดเหรียญหรือว่าใช้ Easy Card แตะนะครับ ซึ่ง Metro ที่เราจะไปครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็น Easy Card แล้วครับนี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Easy Card นะครับ ใช้แตะ Metro ครับ ตัว Easy Card นั้นก็สามารถ ใช้ได้หลายที่เลยนะครับ นี่ครับเราเลี้ยวซ้ายครับไปปันหนานลายครับ เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ เส้นนี้นั้นก็จะไปถึงในส่วนของ หนานกังเลยนะครับ หนานกัง Exhibition Center ครับเส้นนี้ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ปันหนานลายครับ ออกทางออก 3 ครับ ตัวโรงแรมที่เราพักนั้นก็จะเป็นโรงแรมชื่อ KDM นะครับ KDM Hotel ครับ ก็จะอยู่ที่สถานีจงเสี่ยวซินเซินครับ ก็จะอยู่ที่ ปันหนานลายนะครับ สายสีฟ้าครับ ขึ้นไปก็จะถึงเลยครับตัวโรงแรม โรงแรมนี้ก็เห็นว่าใกล้ครับก็เลย จองเลยครับ แล้วก็ราคาก็ถือว่าโอเคด้วยครับ ห้องก็มีหน้าต่าง เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะครับ ตอนนี้มาก็6 โมงครับ อากาศก็เย็นๆครับ ช่วงนี้เดือนตุลาคมอากาศก็ประมาณ 20 กว่าๆครับ ปันหนานลายนั้นก็นั่งจากไทเปเมนมา 2 สถานีนะครับ ค่าโดยสารเมื่อกี้ก็อยู่ 20 ไต้หวันดอลลาร์ครับ ก็ถือว่าสะดวกอยู่ครับ เพราะว่าในช่วงของวันที่มานั้นเป็นวันชาติไต้หวันนะครับ โรงแรมส่วนใหญ่ก็จะเต็มแล้วก็ ค่อนข้างราคาสูงเลยครับ ที่ไทเปนั้นถ้ามาเป็นวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ราคานี่จะโดดเป็นเท่าเลยครับ จากเวลาปกติวันธรรมดาครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันครับที่ KDM Hotel ครับ นี่ครับตัวโรงแรม KDM ครับ ขึ้นมาทางออก 3 นะครับ แล้วก็มาก็จะ ถึงตัวโรงแรมเลยครับ เรียกได้ว่าติด MRT เลยครับ โรงแรม KDM ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คอินกันครับ เช็คอิน
OK，证件麻烦借我登记一下哦，入那个订房者的名字。
ทริปนี้เราก็จองห้องพักที่โรงแรม KDM มาทั้งหมด 5 คืน โดยเราจะพัก 2 คืนแรก หลังจากนั้นเราจะไปที่ไถจงพัก 2 คืน แล้วก็จะกลับมาที่โรงแรม KDM อีกครั้ง 3 คืนรวมเป็น 5 คืน 2 คืนแรกนั้นเป็นวันหยุดวันชาติไต้หวันราคาเลยสูง ตกคืนหนึ่งประมาณ 3,000 นิดๆ ส่วน 3 คืนที่กลับมาเป็นวันธรรมดา ตกคืนหนึ่งประมาณ 2,000 กลางๆ ที่ไต้หวันหากมาช่วงวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์ ราคาที่พักจะโดดสูงกว่าวันธรรมดาค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะครับ ห้องของเรา 1102 ครับ ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดแตะนะครับ นี่ครับห้อง 1102 เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันครับ เข้ามาในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ นี่ครับอ่างล้างมือครับ แล้วก็มีเป็นพวกผ้าให้ครับ3ชุดนะครับ มีพวกแก้ว มีพวกชาให้ด้วยครับ นี่ครับ มีพวก cotton bud แปรงสีฟันให้นะครับ ในส่วนนี้ครับ เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างมือ เดี๋ยวมาดูส่วนนี้ต่อครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเตียงครับ ห้องนี้เป็นแบบ triple ครับ จะเป็นเตียงใหญ่1เตียง แล้วก็เตียงเล็ก1เตียงนะครับ นอนกัน3ท่านครับ หัวเตียงก็จะมีปลั๊กให้นะครับ ปลั๊กที่นี่นั้นจะเป็นขาแบนนะครับ นี่ครับ ตัว Wi-Fi ก็มีนะครับ Wi-Fi มี password ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูในส่วนนี้ครับ ก็จะมีทีวีนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะที่วางของครับ สามารถนั่งทำงานได้ครับ มีทิชชู่ให้นะครับ พอปลั๊กตรงนี้มีแบบว่าไม่ต้องขาแบนด้วยครับ นี่ครับ ขากลมก็ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของตู้เย็นครับ ตู้เย็นก็มีน้ำดื่มให้นะครับ3ขวด แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นที่วางกระเป๋าเดินทางครับ ห้องก็ถือว่าใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็วางกระเป๋าเดินทางได้ครับ แล้วก็ห้องนี้นั้นจะมีหน้าต่างนะครับ ตอนนี้นั้นมืดหน่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ่ายให้ดูอีกทีครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของห้องน้ำตรงนี้มีกาต้มน้ำร้อนให้ด้วยนะครับ นี่ครับ คนหนึ่งก็แปรงฟันไปแล้วก็อาบน้ำได้ด้วยครับ ฝั่งนี้ ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ มีประตูปิดครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นส่วนของ toilet ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่กั้นนะครับ อาบโซนแห้งโซนเปียกครับ แข็งนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้ง shower แล้วก็แบบอ่างนะครับ ก็สามารถแช่อ่างก็ได้หรือว่าจะใช้ส่วนของ shower ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสบู่ครับ มี bath foam ให้มีแชมพูให้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีม่านปิดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเปิดปิดได้ครับ sexy bath ครับในส่วนนี้ ห้องนี้ครับที่ KDM HOTEL ครับ ที่สถานีจงเสี่ยวซินเซิงครับ ห้องนี้นั้นจองมาราคาประมาณ 3,000 นิดๆครับ 3,000 นิดๆ 2 คืนแรกนะครับ แล้วก็พอกลับมาจะเหลือประมาณคืนหนึ่งประมาณ 2,500 ครับ เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นวันธรรมดาก็จะถูกกว่านะครับ ห้องนี้ครับ KDM HOTEL ครับ มาให้ดูเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าด้วยครับ อยู่ตรงมุมห้องนี้ครับ ตู้เสื้อผ้าข้างในก็มีไม้แขวนให้นะครับ แล้วก็มีตู้เซฟครับ มีรองเท้า slipper ให้ครับ แล้วก็มีในส่วนของตาชั่งด้วยครับ มีหมอนมี อันนี้เป็นตาชั่งนี่ครับ โอ้ไม่หยิบออกมาแล้วกันครับ ประมาณนี้ครับ มีหมอนสำรองให้ครับ ตอนนี้เราก็เดินออกมาแถวโรงแรมหาอะไรทานนะครับนี่ครับซ้ายมือก็จะติดธงชาติไต้หวันครับวันนี้เป็นวันชาติไต้หวันนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเป็นพิซซ่าฮัทครับแล้วก็ร้านเหลืองๆก็คือร้านอู่สือหลานนะครับก็จะเป็นชานมไข่มุกครับเจินจูไหนชานะครับเป็นเจ้าดังของไต้หวันเลยครับ นี่ครับร้านอู่สือหลานครับก็จะมีสาขาเยอะครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรทานนะครับมื้อเย็นครับเดี๋ยวหาใกล้ๆโรงแรมครับเดี๋ยวเราไป ทานมื้อเย็นกันครับ เรามาลองกันที่ร้านนี้นะครับนี่ครับดูแล้วร้านบ้านๆแบบนี้ครับน่าทานเลยครับก็จะเป็นพวกหม้อไฟนะครับชาบูชาบูครับ ร้านนั้นก็จะอยู่ถัดจากซับเวย์มา2ห้องครับเดี๋ยวจะลองขึ้นชื่อร้านให้นะครับ ร้านนั้นก็มีแต่ภาษาจีนนะครับอ่านไม่ออกเดี๋ยวลองดูว่ามีภาษาอังกฤษหรือเปล่าแต่หาง่ายครับอยู่ถัดจากซับเวย์มาครับร้านนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับ นี่ครับก็จะเป็นหม้อต้มนะครับนี่ครับ น่าทานเลยไหมครับ สั่งมาทั้งหมด3จานนะครับนี่ครับจะเป็นหมู2นะครับอันนี้เป็นไห่เซียนครับก็จะเป็นทะเล แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูครับแต่คนละเส้นกันนะครับเป็นอูด้งแล้วอันนี้ก็เรียกว่าเทียนปูล่าครับ นี่ครับทั้งหมดนี้350ดอลลาร์ไต้หวันครับ
ใส่ครีมก่อน
แข็งว่าเส้นแข็งเส้นนิ่ม อันนี้เส้นมีกรอบ เหมือนมีกรอบใช่มีกรอบราดหน้าเส้นหนึ่ง ซุปโอเค
ถ่ายแล้วเอาไปให้นี่ดู ไปไต้หวัน สองอย่าง
ร้อนเนี่ย
นี่อร่อย นะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นร้าน local เดินผ่านเราเห็นคนเยอะมากเข้ามาทานก็จะมีแต่คนไต้หวันทานกันร้านอยู่ไม่ไกลจากตัวโรงแรม KDM อยู่ใกล้กับคาฟูทำกันเป็นหม้อชามต่อชามสดๆร้อนๆตอนทำมาน่ารับประทานมากครับรวมไปถึงทานแล้วก็อร่อยมากด้วยครับราคานั้นก็ไม่แพงนะครับหากเพื่อนๆมาแถวจงเสี่ยวซินเซิงแนะนำเลยครับร้านนี้เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้ครับ นี่ครับชาวไต้หวันนะครับมารอดูพลุที่ตึกไทเป 101 กันครับ เดี๋ยวเราชมไปด้วยกันเลยนะครับ เรามากันวันที่ 10 ตุลาคมเป็นวันชาติไต้หวัน ช่วงค่ำเวลา 2 ทุ่มจะมีจุดพลุบนตึกไทเป 101 เรามาแล้วเลยพลาดไม่ได้ที่จะต้องมาชมบรรยากาศความงดงามของพลุบนตึกไทเป 101 เมื่อสักครู่เราก็ไปชมพลุที่ไทเป 101 ในวันชาติไต้หวันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ชมจากจุดตรงบริเวณต้าอันปาร์คครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับโรงแรมครับ ซึ่งเดี๋ยวเวลากลับนั้นก็จะผ่านคาฟูนะครับ ตัวโรงแรม KDM นั้นก็จะอยู่ใกล้กับคาฟู เดี๋ยวก็ขอเข้าไปซื้อของกินซื้อน้ำอะไรก่อนครับ ก่อนเข้าโรงแรม สำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามBenYotด้วยนะครับ ก่อนกลับนะครับ เรามาแวะกันที่ร้านหวังจีนี่ครับ ก็เป็นพวกซาลาเปานะครับ มีไส้หมูไส้ผักครับ นี่ครับซาลาเปาไส้หมูไส้ผักครับร้านนี้ครับว่างจี